สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้จะพามากิน ตำขนมจีนหรือว่าตำข้าวปุ้นนะจ๊ะนี่ นี่จ้า ผักกินกับก็จะมีผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งแล้วก็กระถินริมรั้วเหมือนกันนะคะอันนี้กระถินที่ไปวิ่งแล้วก็เก็บมานะคะไม่ได้ซื้อนะคะแต่ผักบุ้งนี่ซื้อค่ะโอเคค่ะทุกคนก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ วันนี้กินคนเดียวนะคะ อีกคนไม่อยู่ค่ะไปทำภาระหน้าที่ อีกคนไปทำภาระหน้าที่นะคะถึงเวลาต้องไปและต้องไปก็ไปค่ะโอเคกินกันเลยจ้าวันนี้ผักบุ้ง มีโค้กด้วยนะคะ <laughs> สีสัน ใช้มือเลยเนาะ กิน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ้าทุกคนนี่นี่จ้า อืม จับ ตำใส่พริกแห้ง วันนี้ตำใส่พริกแห้งนะคะ ที่อยากกินตำข้าวปุ้นนี่จ้ะ อืม ผักบุ้ง อร่อย วันนี้มาช้าหน่อยนะคะ ดูข่าว อืม ฉินกินกับอะไรก็อร่อย ดูข่าวน้องจีน่า พบแล้วค่ะ ปลอดภัยดี ใครได้ดูข่าวนี้บ้างคะ ดีใจกับพ่อแม่น้องเขาด้วยเนาะ อืม อร่อย กินตอนไหนก็ไม่เคยเบื่อนะตำเนี่ย รส กินคนเดียว ก็จะเหงานิด ข้างนอกก็มืดครึ้มเดี๋ยวแดดเดี๋ยวไม่แดดอยู่ อืม อร่อย มีเม็ดกระถินมาโรยนะจะอร่อยกว่านี้ อืม ผักบุ้ง อันนี้เขาเรียกว่าผักบุ้งอะไรนะ ผักบุ้งน้ำหรือเปล่าเนาะ น่าจะใช่ที่เขาปลูกในน้ำ อืม ค่ะ กินคำไหนก็อร่อย ก็มันอร่อยจริงๆนะ อืม อย่าลืมเม้นมาพูดคุยด้วยกันได้นะคะทุกคน อยู่คนเดียวมันเหงา อร่อย ก็มันอร่อยจริงๆก็เลยว่าบอกว่ามาอร่อย กระถินนะของชอบ อะไรที่มันเหม็นๆ อืม กินผักเยอะๆมีวิตามิน ขับถ่ายง่าย น้องจีน่าเนาะโชคดี โชคไม่ร้ายเหมือนน้องชมพู่ ยังมีชีวิตอยู่ โอ้ยขอโทษด้วยจ้ะ อร่อย กินอะไรก็ช่างขอให้มีผักอร่อยหมด ชอบกินผัก ผักบุ้งนี่ปลูกง่าย ทิ้งใส่น้ำเลย ทิ้งใส่หนองเลยเนาะ ไม่ต้องลดมัน แซ่บๆจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ้าทุกคน สับตะไคร้ใบมะกรูดให้ด้วย เป็นกำลังใจให้กันและกัน เนาะจ้า แซ่บหลาย อืม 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 แซ่บๆ โอเคจ้าทุกคนอิ่มละ หมดเกลี้ยงตับ โอเคค่ะคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้นะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะอย่าลืมนะคะ สวัสดีค่ะ